สวัสดีเพื่อนๆ อัดรอบที่ร้าน <laughs> ไอ storage เต็มตลอดเลย หรือไม่ก็แบบอัดมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะลองดูซิรอบสุดท้ายแล้วพลังงานวันนี้จะได้ไหม วันนี้มาส่งพลังงานดีๆกันนะคะ มีตัวเลือก 3 ตัวเลือกให้คุณเลือกนะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 มาดูกันเลยค่ะสำหรับใบแรกนะคะ เกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมา คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะ มีการปล่อยวาง มีการเกิดใหม่ แล้วก็ฤดูใบไม้ผลิ ตามภาพเลยเนาะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่คุณผ่านความเจ็บปวดมาเนี่ยค่ะ ทุกๆหยาดน้ำตา มันจบสิ้นลงแล้ว มันมีการเกิดใหม่เกิดขึ้น คุณกำลังเปลี่ยนตัวเองเป็นตัวตนใหม่ๆ เห็นไหมคะ ทุกหยาดน้ำตา รดรินดอกไม้ แล้วดอกไม้อะค่ะ ก็แปรเปลี่ยนเป็นแสงสว่าง เข้ามาภายในตัวของคุณที่ตาที่3ซึ่งก็คือตัวตนใหม่ๆของคุณนั่นเอง ไม่ว่าอดีตจะเกิดอะไรเกิดขึ้น ณ วินาทีนี้คุณได้ข้ามพ้นสิ่งเหล่านั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตวิญญาณ สถานการณ์ต่างๆ ทั่วๆไปที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะพายุที่จะโหมกระหน่ำเข้ามาแค่ไหนก็ตาม มันผ่านไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ The past ที่ผ่านมา มันผ่านไปแล้ว และตอนนี้คุณก็เป็นคนใหม่ แล้วเช่นกัน ขอส่งกำลังใจดีๆ ให้ทุกคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ เก่งมากจริงๆ คุณผ่านมันมาได้แล้ว ส่งพลังงานดีๆ ให้คุณนะคะ ไปไพ่ใบที่2เลยค่ะ นี่คือไพ่ใบที่2เกี่ยวกับจิตวิญญาณภายใน Intuition High Priestess Visionary เกี่ยวกับการ connect กับตัวตนภายในของคุณผ่านทางความฝัน ลองเขียนสิ่งที่คุณฝันจากเมื่อคืน ลงกระดาษทันทีหลังตื่นนอนนะคะ แล้วก็มาลองดูว่าเรื่องราวเหล่านั้นน่ะ มันให้แง่คิดอะไรบ้างกับเราเนาะ อันนี้มันก็เป็นปัจเจกบุคคลเนาะว่าความฝันของแต่ละคนน่ะ ก็ไม่เหมือนกันจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง ไพ่ใบนี้เขา บอกถึงว่าคุณน่ะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ แล้วคุณก็สามารถที่จะ connect กับตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้ ผ่านทางความฝันได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว ก็เลยนำพาให้คุณ ถ้าคุณสามารถที่จะจดจำความฝันของคุณได้ และสามารถที่จะตีไซน์เข้าใจความหมายของขออภัยค่ะ ของความฝันของคุณได้อะค่ะ มันก็จะเป็นทางที่เขาเข้ามาสื่อสารกับเราเนาะว่าเส้นทางที่เราต้องไปอะคือด้านไหนมันจะง่ายสำหรับคุณ และเขาบอกว่าให้คุณติดต่อกับเขาได้อย่างง่ายดายโดยคุณสามารถที่จะทำสมาธิ แล้วคุณน่ะสามารถที่จะใช้สมาธิแล้วก็อยู่ในความนิ่งสงบ ได้อย่างง่ายดายแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเขาได้อย่างแบบมั่นคงชัดเจนเลยค่ะ ลองไปทำดูนะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดลมหายใจเข้าออก มีสติรู้เนื้อรู้ตัวเข้าไว้เนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่นยำและเข้มแข็งมาก คุณจะสามารถที่จะ connect กับเขาได้อย่างง่ายดาย โอเคค่ะ ไปทำสมาธิเพิ่มเติมกันนะสำหรับใบไพ่ใบที่2ค่ะ ไปไพ่ใบต่อไปเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3มาดูกันอ๋อ Call your energy back to you เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนาะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า คุณอาจจะรู้สึกยังไม่มีพลัง ไม่ว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อยจากเรื่องราวการทำงาน จากเรื่องราวภายนอกที่เข้ามากระทบ หรือเรื่องราวภายในใจที่คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีความฟุ้งซ่านอะไรอยู่ข้างในใจของคุณเนาะ ลองกลับมาอยู่ที่ลมหายใจของตัวเอง แล้วก็เรียกพลัง energy ของคุณกลับมาเนาะ ในการที่คุณที่จะเรียกพลังงานของคุณกลับคืนมาได้อะจิตคุณก็จะต้องนิ่ง เห็นไหมคะว่ามีดอกไม้เต็มไปหมดเลย ดอกไม้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนตัวรับสัญญาณเนาะ พลังงานของคุณทั้งหมดเนี้ยค่ะ ที่เขาอาจจะดึงดูดพลังงานของคุณอะกลับคืนมา แล้วดอกไม้เนี่ยก็ออกมาจากตัวคุณเห็นไหม นั่นคือการทำสมาธินั่นเอง เมื่อจิตของคุณนิ่งอะค่ะ คุณก็สามารถที่จะเรียกพลังงานของคุณกลับเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นความเหนื่อยล้าทางกายหรือทางใจนะ เห็นผีเสื้อไหมคะ เขามาสนับสนุนคุณนะ ว่าทางที่คุณเดินอะสิ่งที่คุณทำอะมันถูกต้องแล้ว พลังงานและ energy ของคุณอะจะกลับเข้ามาในไม่ช้า ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกดีแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึก พลังงานเต็มเปี่ยมแล้วแต่ร่างกายอ่ะยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ นั่นก็เพราะว่า คุณได้ up level ไปอีก ขั้นหนึ่งแล้ว มันเลยทำให้ physical ของคุณอ่ะจะต้องปรับตาม เป็นเรื่องปกตินะคะ ยินดีกับคนที่เลือกไพ่ใบที่3มากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ส่งพลังงานดีๆ ทั้ง3ใบนี้ให้สำหรับคนที่ผ่านมานะคะ ขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามาที่กดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจและดูคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย